ปีทั้งปีคุณได้พักมาแค่ไหน พักคลายเครียดหลังเลิกงาน
เหนื่อยๆเหนียวๆมาทั้งวันพักกันซะบ้าง
พักฉลองโบนัส หยุดติดกันหลายวันก็พักร้อน อ้าวคนเดียวก็พัก พักกันทุกเทศกาล พักสมองฉลองสอบเสร็จ อืมหนักเลย พักกันยันเช้า ทุกครั้งที่พวกคุณคิดว่าการดื่มคือการได้พัก ตับจะถูกทำลายด้วยแอลกอฮอล์แล้วบอกคุณไม่ได้ จนตับคุณกลายเป็นแบบนี้ ในวันที่ยังมีโอกาส เข้าพรรษานี้ พักจริงๆนะครับ พักดื่ม พักตับ